ขาเจ้าเสิมาแกะอยู่ในหอแห่งนี้พี่น้องเอามาถวายพี่น้องถวายเมื่อนะักเจ้ากัมาคั่วมูอยู่ในนี้ที่คนในบาเนนะ่ะท่องกอนแต่งเนาะท่องกอนแต่งกต็ตตองแล้ไม่แก่พี่น้อง้าบ่แก่กับมีอันเป็นไปอยู่ได้พี่น้องเพราะทา,างบานคนณถือ,อไร้ คนยาม้าเด้อพี่น้องตอนเ้าวพี่น้องสบายดีสบายดีเจอจักลงไปไปหน้าต่พี่น้องไปดูน้ำเซตากา กาบ่พ่ออีดานึงอะมีเต็บตัวน่อย,นะออยด่เอ saç Ai chắc buồn à luôn. ไม่ไเลยท้า นี่พี่น้องสอ,ขอบข้าวปลูกกำลังเตรียมสีตกตะกายตาหนึ่งพี่น้องไหกำลังดูดน้ำขึ้นมาจะหวยพี่น้องเพราะว่าฝนฝ่าบอมหน่วยปนได้พี่น้องเลยขาดนา้ำมาดูดมาเรียบร,ร้อย พี่น้องเที่ยงให้เที่ยงนาพี่น้องเอ้ยชีวิตแบบบันบานพี่น้องอยู่ให้อยู่น,นางามยศไทยยศนาเน,นี่ยนี่เลยพี่น้องเพื่อจะได้เขา่าจะได้เข่ามาให้พี่น้องกินบร,รนิการพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เสี้ภาพพี่น้องเขาไปเบ่งป่าดอนหอนนะพี่น้องเนาะป่าดอนหอพิษหีพิษคลองทางบ้านพยพพิษขีพิษคลองเขาก็ต้องเด้มาแก่อยู่ป่าดอนฮอเนาะเดี๋ยวสีภาพพี่น้องเขาไปเบ่งป่าดอนหอนี่แต่ต้นใหม่ใหญ่ๆเลยพี่น้องป่าพี่น้องไปเบ่งป่าดอนหอนน้ำกันพี่น้องอืม อันนี้หน้าตาอีพี่น้องมาไทอุดหน้าตาอไทอุดก็แล้วแล้วลวพี่น้องเลยตกตาอีกตาหนึ่งเนาะมันบอกพ่อพี่นอ้องว่านเนี่ไทแต็นี้ลงไปแล้วเลยว่าน,นี่ได้สะพาพี่น้องเขามาชมปลาดอนหอเนาะพี่น้องป่าที ตาบานพื้นนับถือเนาะแบบพนไปเห็ดพิธีปิดคล้องครับก็ต้องได้มาแก่อยู่ในป่าดอนฮอแห่งนี้พี่น้องมาเอืงเคยบัวไทยอยู่กับบัวดมาสวงข้าเจ้าเห็ดบุญเนาะข้าเจ้ามีบุญนะพี่น้องอยู่ป่าดอนหอนี่มีบุญมีการกินการหลินอยู่ในปา่าแห่งนี้พี่น้องนี่ เฮากะเขามาหอดป่าอลไพี่น้องห้าสิสังเกตเ้อพี่น้องป่านี่เกิดมแต่ต,ตนยย้นใหญ่ๆหาเข็นใบไม้อัดอยู่ในน,น,น,นี่พี่น้องนี่เจ้ามีมีหนูกระจายในพี่น้องอัดขาขักนี่อัดอยู่ในโกนนี่พี่น้องโอยยังมีโกนหนูอยู่นี่อัดขาขักนี่นี่พี่น้อง ปลาโดนหอนี่ม่แต่ต้นไหม่ใหญ่เลยพี่น้องเลยนี่หลังจากเขาเข้ามาปลาโดนฮ้อนครับพี่น้องต้นใหม่โหไม่แต่ต้นใหญ่เลยพี่น้องบนนมีต้นหน่อยและต้นเดยเนี่ คลิปหนึ่งที่บ่าวอึงเคยปูไทยอยู่ใดไทยส่วงก่อนเนาะที่ว่าข้าเจ้าเอาเอาหมูมาแก่พี่น,น้องมีอันคนในบาทนี่เอาหมูมาแก่อยู่ดอนฮอนี่ฮอนี่พิธีพี่น,อนอ้องพิบบดีพิษครองพิษแบบใดพิษยอนว่าที่ว่าลูกไพะก็ตามเนาะที่ว่าถือพาม่านบ่ท่านเด็แต่งบ่ท่านเด็ดขอ ม่านก่อนแตงน่นี่พี่น้องเพื่อนก็ต้องได้เอาหมูมาแกะอยู่ในป่ากาดอนหออยู่นี่นี่พี่น้องต้องมาแกะอยนนู่นี่นี่นี่ให้ชบ้ายพี่น้องเขามาเบิง่งนอันนี้จะเคือนยังพี่นออ้องเคืนยังอันนี้ไม่เยาเถ้าพูโอ้นี่ตื่นมามง่ญ่ๆมีหัเพิ่งก็ได้พี่น้องอยูนนี่นี่เพิง่ง มันหนุงในต้นไม้ใหญ่เนาะแค็ขึ้นเอาบัวได้พี่น้องสว่วงข้าเจ้าเห็ดบุญอยู่ในป่าดอนหอแห่งนี้บ่าวออ่งเคยบัวไทยกะบ่ได้มาถ่ายคลิปเมืพี่น้องสม้มเนาะปีนานี่บ่าพลาดพี่น้องเดี๋ยวบ่าวออ่งเคยบัวไทยสิมาถ่ายเนาะว่าการหลินการกินข้าเจ้า เป็นแบบใดอยู่ในมีนีพี่น้องมีหดเคียงเลยพี่น้องนี่เคียงกับมีนี่ี่มีครบด้พี่น้องน้ำสางกับมีนี่มีเดนน้ำสาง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 กระจ้อคักในลยพี่น้องนี่เลยพี่น้องหอกระเจ้า อันนี้หอกระจ้างใหม่เห็ดใหม่ได้นน่ตัวตัวนี้หอเก่าได้นน่น่าจะเป็นหอเก่าเนาะแต่นี่หอใหม่กระจ่างเนาะนี้หอเก่านี่เป็นหมูเป็นเป็ดหรือเป็นไก่เป็นหมูหนิกระจ้าสิมาแกะอยู่ในหอแห่งนี้พี่น้องเอามาถวายพี่น้องถวายกระจ้านับถือบูคือกันเด้อพี่น้อง ม,มีบอลดังไฟกระเจ้านี่บอลกระเจาครัวหมูครัวยังเมื่อนักเจ้าว่ามาครัวหมูอยู่เนี่นี่ทีคนเนี่ยบานเนี่ยทองกอนแต่งเนาะทองกอนแต่งกระตรงแล้วไม่แก่พี่น้อง้าบอแก่กับมีอันเป็นไปอยู่ด้วยพี่น้องเพราะว่าทางบาลคุนทืออไรตรงแล้วม่แก่แด่เสิภาพี่น้องอยางละ จมบริเวณป่าดอนหอเนาะมาอยู่กับสองปีสามปีเลยพี่น้องสมปีนี้นะก็บอกเคยเข้ามาแบบอยู่ในคาคาจ้าเถื่อมาตมิดกะบบกกาเขามาเลยพี่น้องเพราะว่ามันปิดป่าทึบป่านาน่ป่าโอ้ยบอกกาเขามาพี่น้องชนงกะมันได้มาอยู่ลาย สองปีสามปีแล้วพี่น้องกันเลยกากาแน่เพราะว่ามันกาเฮาเดี๋ยวมาอยู่เลยกัมันลื่นี่แถวเนี่ยขจ้าชีมีจอกมีจอกน้ำมีมน้ำดีดอกดีโดมีขนมเนาะนี่นี่ดอก,นอกขนมนขนมขจาวสิมปูอยู่ได้ไหมปูและกาเป็นบุญวาสันช่ไหมพี่น้อง เป็นบุญในป่าดอนฮอแห่งนี้เนาะปองบอกป้องเบียรกัมีเนะข้าเจ้ากัริมีการลินเล็กๆแน่นอๆแหละพี่นอ้องครบงั้นเนาะอยู่ในป่าดอนฮอแห่งหน้ สบายดีเด้อพี่น้องเอฟซีทางประเทศไทยและพี่น้องทางประเทศลาวเบอร์สุขสุขคนเด้อพี่น้องบาวัดจะเป็นพี่น้องทางอเมริกาสหรัฐเนะะเาะก็ได้ถ้าเกิดส้มสองเบาอึองอ้งกดบัวไทยก็อย่าลืมฝากกดติดตามเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนลิปมาใหม่เด้อพี่น้องตอนนี้ฮะแต่ยังอยู่ป่าดอนหอพี่นองอยังกว่าท่า,านนอกเนาะ ส้นไม่ใหายหลายเวยพี่น้องโอ้เสียงเสียงพึ่งบ่โอ้ชิ้งบ้นบึนอยู่ อาพี่น้องคลิปนี้กับบ่าวอึองเคยผู้ไทยกับซีได้จบเพียงเท่านี้ก็นนาพี่น้องนะเนาะเจอกันคลิปหนาเด้อผู้ได้บัวอยากพลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวอึองเคยผู้ไทยก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปเนาะอ้าพี่น้องเจอกันคลิปหนาาะวช่วงนี้ค่ะช่วงเวงเียบพี่น้องกับบมมีเวลาถ่ายคลิปใหม่พี่นอ้องชมเนะาะอะบายบายพี่น้อง ดีๆีแม่งเบิดสิคุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ